สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิว สวนทุเรียนนะครับ สวนทุเรียนนะเห็นไหมอยู่ด้านหลัง นี่อายุเพิ่ง3 ปีนะครับ อายุเพิ่ง3 ปี แต่เจ้าของสวนมีความใส่ใจ มีใส่ปุ๋ย มีฉีดฮอร์โมนนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะพามารีวิว ระบบน้ำด้วยนะครับ เพราะว่าระบบน้ำแปลงนี้ผมเป็นผู้ดำเนินการนะครับ เป็นผู้ดำเนินการ ไปดูกัน นี่ก็คือต้นทุเรียนนะครับ อายุ3 ปีนะครับ3 ปี มันก็มีต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ ต้นเล็กต้นใหญ่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโคลนต้นนะครับ โคลนต้น ท่านเห็นไหมครับ ตัวนี้คือเป็นกิ่งที่เราไม่พึงต้องการนะครับ เราก็ตัดออกนะครับ ตัดออก แล้วก็ใช้ปูนแดง ทา ป้องกันเชื้อรานะครับ ป้องกันเชื้อรา การเจริญเติบโตของต้นไม้นะครับ ก็แตกต่างกันออกไปนะครับ บางต้นก็หาอาหารเก่งนะครับ บางต้นก็ หาอาหารไม่เก่งนะครับ หมายถึงว่ารากเดินช้านะครับ ก็แตกต่างกันออกไป สำหรับต้นนี้ก็อายุ3 ปีนะครับ3 ปีนิดๆนะครับ3 ปีนิดๆนะครับ ความสูงก็น่าจะ3 เมตรกว่าได้นะครับ3 เมตรกว่า อย่างผมเรียนไปว่า ต้นไม้ทุกต้นนะครับ ต้นไม้ทุกต้น ก็การเจริญเติบโต จะไม่เหมือนกันนะครับ จะไม่เหมือนกัน แปลงนี้ก็ผมมาเดินระบบน้ำไว้นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมลูกค้านะครับ อ้าวดูกิ่งนี้ชัดนะครับ กิ่งที่ ไม่พึงประสงค์นะครับ เราก็ตัดออก โดยใช้ปูนแดงนะครับ โดยใช้ปูนแดง ทาป้องกันเชื้อรานะครับ ป้องกันเชื้อรา ทุเรียนชุดนี้นะครับ จะปลูกพร้อมกันนะครับปลูกพร้อมกัน ปลูกพร้อมกันนะครับ ดู สำหรับต้นนี้จะเป็นต้นคู่นะครับ เป็นต้นคู่นะครับ เป็นต้นคู่ ก็กำลังแทงยอดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูยอดนิดหนึ่งนะครับ พาไปดูยอด นี่ ยอดพึ่งแทงไปนะครับ ยอดพึ่งแทงไป ก็อุดมสมบูรณ์นะครับ อุดมสมบูรณ์มาก สำหรับทุเรียนสวนนี้ก็จะอยู่ที่บ้านเหล่าสามัคคีนะครับ บ้านเหล่าสามัคคี ตำบลนิคมคำสร้อย จังหวัด มุกดาหารนะครับ จังหวัดมุกดาหาร ตัวนี้น่าจะมีเชื้อราลงนะครับ ตัวนี้มีเชื้อราลง ดูใบครับ ใบเขากรอบมากเลยครับ ใบเขากรอบนะครับ เจ้าของสวนที่นี่เขามีความใส่ใจ ดูแลอย่างดีนะครับ ดูแลอย่างดี มีทั้งเคมี มีทั้ง อินทรีย์นะครับ อินทรีย์เคมีนะครับ อินทรีย์เคมี นะครับ นอกนั้นก็จะมีพวกฮอร์โมนนะครับ ใครที่คิดจะปลูกทุเรียนนะครับ ต้องศึกษาให้ดีนะครับ ต้องศึกษาให้ดี เพื่อความอยู่รอดของต้นไม้นะครับ เพื่อความอยู่รอดของต้นไม้ ก็ถือว่าสวยงามครับ สำหรับสวนนี้ก็กลึงบ้านกลึงสวนนะครับ เพราะว่าปลูกในพื้นที่บ้านนะครับ ปัจจุบันนี้คนเราก็ส่วนมากจะย้ายออกมาอยู่ไร่อยู่นานะครับ อยู่ไร่อยู่นา หาความเงียบสงบให้ตัวเองนะครับ ท่านใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณครับ